ซูซูกิปลดล็อกทุกเงื่อนไขส่งท้ายปีกับแคมเปญพิเศษ Suzuki Deal D Day ออกรถ Suzuki ทุกรุ่นวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ อัปเดตใหม่ 2 คลาสสุดแกร่ง Icons and Captains พร้อมให้คุณได้สัมผัสแล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือกดโหลดเลย FIFA Online 4 คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เสื้อยืดยืนพื้นไม่ยืดไม่ย้วย พิเศษสำหรับช่องดูบอลกับแนทเพียงสั่งซื้อสินค้าครบ 1,000 บาท แล้วแจ้งโค้ดดูบอลกับแนทลุ้นรับเสื้อแข่งชุดเหย้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลปัจจุบัน ประกาศผลรางวัล 31 ตุลาคมนี้ สั่งซื้อตามช่องทางที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกลุ่มแฟนผีคอเดียวกันคุยเรื่องปีศาจแดง แค่คลิกลิงก์ไปที่เชียร์บังคลับ open chat ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ Football is back ฟุตบอลกำลังจะกลับมาแล้วนะครับ สมการรอคอย เพราะเบรกทีมชาติมันเงียบจริงๆครับ ต้องขอเปิดใจตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ย FIFA Day ก็มีอีกรอบนะครับ รอบสุดท้ายของปีนี้แล้ว เพราะบอลโลกจะเตะกันปีหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวคัดเลือกกันไม่ทันครับเรื่องของเรื่อง นักเตะยูไนเต็ดส่วนใหญ่ก็กลับมาเข้าแคมป์กันหมดแล้วนะครับ ยกเว้นหนุ่มลาตินที่ไปคัดโซนอเมริกาใต้ อันนี้ไม่น่าจะเล่นไหวครับ แต่ว่าข่าวที่ดีกว่าอย่างก็คือพวกนักเตะจากอเมริกาใต้บางคนเนี่ยไม่ต้องไปกักตัวนานๆแล้วล่ะ เพราะว่ามีประเทศถูกยกเลิกสถานะ Red List หรือว่าประเทศในโซนสีแดงแล้วนะครับ นั่นก็เป็นข้อดีครับ อย่างที่หลายคนทราบกันนะครับว่าเอดินสันคาวานี่เนี่ยสามารถที่จะกลับมาช่วยยูไนเต็ดได้เร็วกว่ากำหนด เพราะว่าไม่ได้ไปอยู่ในประเทศโซนสีแดง ตามทฤษฎีเนี่ยสามารถที่จะบินกลับมารอเจอเลสเตอร์ได้เลย แต่ท่านนายพรานเพิ่งจะลงเล่นเกมเจอบราซิล ในช่วงเช้าวันศุกร์ก็คือตอนที่ผมอัดคลิปตอนนี้นั่นแหละครับ ถ้าจะมาเล่นอีกเกมบ่ายวันเสาร์ที่อังกฤษถือว่าอึดมากๆ ผมเชื่อใจครับว่าท่านนายพรานเนี่ยคือพร้อมอยู่แล้ว พร้อมที่จะอึดเล่นเต็มที่พร้อมกลับมาช่วยทีมทุกเวลาเลย แต่ก็เชื่อนะครับว่าโอกาสอย่างเต็มที่ที่สุดของท่านนายพรานเนี่ยคือตัวสำรองไปก่อนในเกมเจอเลสเตอร์ อย่างไรก็ตามนะครับเฟร็ดเนี่ยต้องกักตัว 10 วันตามกำหนดนะครับ เพราะว่าเพิ่งไปช่วยทีมชาติบราซิลเตะกับโคลัมเบียเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งโคลัมเบียอยู่ในประเทศโซนสีแดงนะครับ นั่นก็ทำให้มีโอกาสครับที่เฟร็ดเนี่ยจะพลาดเกมแดงเดือดกับลิเวอร์พูลในช่วงสัปดาห์หน้าด้วยครับ พูดถึงเกมเจอเลสเตอร์ก็มีความพร้อมจากฝั่งจิ้งจอกสยามมาฝากกันเล็กน้อยนะครับ ล่าสุดครับร็อบแชนเนอร์ผู้สื่อข่าวเบอร์ต้นจากฟากเลสเตอร์จาก The Athletic นะครับก็มองว่าโอกาสที่จอห์นนี่เอแวนจะฟิตทันเกมนี้อยู่ที่ 50-50 ครับฉะนั้นถ้าเอเวนส์ไม่ฟิตเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันที่เลสเตอร์จะปรับเป็นเซนเตอร์ 3 คนนั่นคือการใช้ชักลาซินซูที่ฟอร์มตกในช่วงนี้เล่นร่วมกับยานิกเวสเตอร์การ์ดแล้วก็แดเนียลอามาตี้ครับซึ่งการขาดทั้งเอเวนส์แล้วก็เวสลีย์ฟฟาน่าที่เจ็บยาวไปก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝั่งเลสเตอร์ก็เดือดร้อนเหมือนกันนะครับเพราะนั่นคือ2เซนเตอร์ที่ดีที่สุดในทีมแล้วส่วนอีกหนึ่งปัญหาของทีมจิ้งจอกสยามนั่นก็คือวิลเฟรดเอ็นดีดีครับยังเจ็บลงเล่นไม่ได้แน่นอน ทำให้ว่ากันตรงๆนะครับเลสเตอร์เนี่ยไม่ได้ใช้ทีมชุดที่ดีที่สุดในเกมนี้เหมือนกัน เพราะว่าเซนเตอร์ก็หายเยอะกลางรับตัวที่เด่นที่สุดก็เจ็บด้วย อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่ยูไนเต็ดต้องระวังก็คือการโจมตีริมเส้นและเกมโต้กลับครับเพราะว่าอเดมอลลุกแมนแล้วก็ฮาวิบาร์นส์เนี่ยต่างก็มีความเร็วและคล่องตัวด้วย และก็น่าจะเป็นตัวสนับสนุนเจมี่วาร์ดี้เป็นอย่างดีในการจบสกอร์ด้วยครับส่วนฝั่งยูไนเต็ดที่ลุ้นฟิตหนักๆเลยครับก็คือกัปตันแฮร์รี่แม็กควายครับซึ่งผมแอบเชื่อว่าอาจจะลงเล่นทันในเกมนี้ แล้วก็มาจับคู่กับวิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับหลายคนบอกว่าน่าจะให้กัปตันเนี่ยฟื้นฟูพลังให้เต็มหลอดไปเลย แล้วก็ไปรอดูแอตแลนตาในช่วงกลางสัปดาห์ แต่ผมก็มองว่าเกมเจอเลสเตอร์นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะยูไนเต็ดเองก็ฟอร์มตกในลีกมาหลายเกมแล้ว ฉะนั้นถ้าเป็นกัปตันกับพี่เลิฟยืนเซนเตอร์ก็คงจะอุ่นใจกว่าการใช้เอริกบายี่ใช่ไหมครับ แต่ว่าราเฟลวารานเนี่ยหายไม่ทันแน่นอนยังไงก็พลาดแน่ๆแหละครับ ส่วนมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยอยากจะคืนสนามจะแย่อยู่แล้ว แต่คงจะต้องไปเริ่มต้นจากซูมานั่งสำรองไปก่อน ส่วนอีกคนที่ใกล้จะกลับมาลงสนามได้แล้วก็คือน้องอามัดเดียโลที่หายไปนานครับ ล่าสุดอามัดก็บอกทุกคนว่าพี่ๆครับ ผมกลับมาแล้วนะครับ ตอนเจ็บนะครับผมเบื่อมากเลย ต้องมาเสียเวลาดูพี่ๆเล่นไปวันๆนี่คือวันของผมแล้วครับ วันสุดท้ายที่ผมจะฟื้นฟูร่างกาย เดี๋ยวผมก็จะกลับมาซ้อมเต็มที่ได้แล้วซานโชเนี่ยเหรอ กรีนวูดเนี่ยเหรอ รู้จักอามัดปีกขวาสัมผัสสวรรค์น้อยไปซะแล้ว ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับอามัดด้วยแล้วกันนะครับ จริงๆน้องอามัดเนี่ยต้องถูกปล่อยยืมไปให้เฟนูดตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วถ้าไม่เจ็บซะก่อนนะฮะ แต่ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ครับ เอาละเราแฟนบอลก็ต้องลุ้นให้อามัดเนี่ยได้โอกาสลงเล่นบ้าง แล้วก็ทำผลงานให้ดีบ้างก็แล้วกันเนาะถ้าพูดถึงโอกาสนะครับ ก็ต้องมาว่ากันถึงประเด็นที่คาราคาซังกันมานาน นั่นคือโอกาสการต่อสัญญากับปอป็อกบาครับ ล่าสุดครับแอนดี้มิเทนผู้สื่อข่าวเทีย3บรรณาธิการแห่งยูไนเต็ดวีสแตนก็ออกมาเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยยูไนเต็ดเสนอตัวเลขไป 400,000 ปอนด์ครับเป็นสัญญาฉบับใหม่ของเจ้าป๊อก แต่ว่าเจ้าตัวก็ยังไม่ตอบรับนะครับด้วยความที่เป็นสัญญาที่ดีที่สุดในชีวิตครับก็เลยต้องขอคิดนานหน่อย แต่ป๊อกเองเนี่ยก็เหลือแค่ 10 สัปดาห์แล้วนะครับก่อนจะคุยกับสโมสรอื่นได้ตามกฎบอสแมนฉะนั้นยูไนเต็ดเองเนี่ยก็ต้องรีบกำหนดเส้นตายได้แล้วนะครับ เช่น ถ้าภายในช่วงต้นเดือนธันวาคมเนี่ยยังไม่ต่ออีกก็ควรจะตัดใจละ แล้วก็ไปรอหามิดฟิลด์ตัวใหม่ได้เลยครับ ผมเนี่ยเข้าใจแฟนบอลที่เริ่มเซ็งนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันก็กินเวลากันมานานครับ แต่มันก็จะใกล้จบแล้วแหละฮะ อีกไม่นานครับ ทุกอย่างก็จะได้คำตอบแล้วครับว่าป็อกบาจะต่อสัญญากับยูไนเต็ดหรือไม่ครับ อย่างแรกก็คือจะแก้ปัญหากับระบบที่มีคริสเตียโนโรนัลโดที่ pressing ได้ไม่เยอะ แต่ก็ต้องส่งพี่โดไปยืนค้ำด้านบนยังไงดีครับ ซึ่งกับลืมนะครับว่าพี่โดเนี่ยคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรไปเมื่อคืนพฤหัสที่ผ่านมาสำหรับเรื่องนี้เนี่ยทั้งคู่ก็บอกว่าตอนสมัยที่ยังเล่นร่วมกับพี่โดอยู่เนี่ยยูไนเต็ดเล่นระบบ 4-3-3 นะครับแล้วก็มีมิดฟิลด์คนหนึ่งที่ทำหน้าที่ press แทนพี่โดมาตลอดก็คือพาร์คจีซองครับจริงๆเนี่ยทุกนัดครับพี่โดก็จะไม่ได้ press เยอะอยู่แล้วตามสไตล์ของพี่โดเองนะครับซึ่งเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยรู้ดีครับแต่ก็ไม่อยากที่จะทิ้งศักยภาพในการทำประตูของพี่โดไปนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ป๋าแก้ก็คือให้คนอื่นๆเนี่ยช่วยวิ่งมากขึ้นเพื่อปรับให้ทีมมีสมดุลขึ้นครับ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่คุยกันก็คือว่าใครเป็นมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในช่วงที่ไม่มีใครเด่นเลยในแผงกองกลาง คือจับใครมายืนกันก็ดูเฮ้ยใช่เหรอเฮ้ยดีจริงเหรอแต่มันก็ต้องจับลงใช่ไหมครับต้องเลือกครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ไม่มีใครที่ดีที่สุดอยู่แล้ว ท้ายสุดเนี่ยสโคลส์ก็เลือกจิ้มไปที่สกอตแม็กโทมิเนกับปอป็อกบาครับซึ่งมีสมดุลของคนที่เล่นเกมรับพอได้อย่างแม็กซอสและก็คนที่ออกบอลยาวได้ดีที่สุดในทีมอย่างป็อกบาครับเข้าใจครับว่าแฟนบอลเนี่ยต้องการให้โอกาสดอนนี่ฟันเดอร์เบกด้วย ซึ่งในมุมของดูบอลกับแนทก็น่าจะเป็นการสลับกับป็อกบาไปนั่นแหละฮะในการยืนคู่กับสกอตแม็กโทมิเนส่วนเฟร็ดที่เพิ่งทำแอสซิสต์ไปในเกมล่าสุดกับบราซิล ในนัดที่บราซิลถล่มอุรุกวัยนะครับก็ต้องแยกเคสให้ออกแล้วครับเพราะว่าเฟร็ดเนี่ยได้ยืนตำแหน่ง box to box ซึ่งมีอิสระในเกมรุกครับโดยที่มีฟาบินโญ่เนี่ยคอยยืนรับให้นะฮะการใช้เฟร็ดให้ถูกนั่นก็คือการจับเขายืนเป็นกลางตัวพลังงานครับไม่ใช่กลางตัวรับ ซึ่งปัญหาก็คือยูไนเต็ดเนี่ยไม่มีกลางรับธรรมชาติที่เล่นทั้งฤดูกาลอีกแล้วนะครับเพราะว่าเนมันยามาติชเนี่ยก็โรยราไปแล้ว อย่างที่หลายคนทราบกันดีครับทำให้เฟร็ดเนี่ยต้องลงไปเล่นบทบาทที่ไม่ถนัดที่สุด นั่นก็คือกลางตัวรับแล้วก็ทำได้ไม่ดีครับท้ายที่สุดทุกท่านเห็นด้วยกับสโคลส์ไหมครับว่าคู่กลางที่ควรจะจับลงที่สุดคือแม็กโทมิเนกับป็อกบาสำหรับผมเนี่ยมันก็ดีที่สุดณตอนนี้ที่มีอยู่แล้วล่ะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าตลาดเดือนมกราคมเนี่ยยูไนเต็ดก็จะต้องมีข่าวอย่างหนักกับมิดฟิลด์ตัวรับจากสโมสรอื่นแน่นอน แม้ว่ามีบางกระแสจะบอกว่าโซชายังคงรอเด็คแลนไรซ์ก็ตาม แต่ถ้ารอยรั่วมันใหญ่เกินไปเนี่ยจะไปรออีก 8 เดือนข้างหน้า มันก็อาจจะสายเกินไปใช่ไหมล่ะครับ อย่าลืมนะครับ ใครจะแชทกันเต็มอิ่มคุยกันทั้งคืนเลยเรื่องปีศาจแดงครับ และรู้จักเพื่อนใหม่ด้วยบางฝากลิงก์ไปที่เชมคลับ open chat ด้านล่าง กดไป add เข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online 4 และเสื้อยืดยืนพื้นไม่ยืดไม่ย้วย